สวัสดีค่ะ มีใครคิดบ้างไหมคะว่า ถ้าจีนสามารถที่จะผลิตสินค้าได้ราคาถูกมากๆ แล้วก็เยอะมากๆเนี่ย มันจะเป็นภัยกับเศรษฐกิจของโลก ประเทศไทยก็เคยเจอสิ่งนี้มาใช่ไหมที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแบบสินค้าจีนทะลักเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งมีคนนึงค่ะเขาประกาศออกมาเลย บอกว่าเศรษฐกิจจีนยิ่งโตเร็วยิ่งเป็นภัยคุกคามเศรษฐกิจโลก คนที่บอกว่าเศรษฐกิจจีนยิ่งโตเร็วยิ่งเป็นภัยคุกคามต่อเศรษฐกิจโลกนะคะ คนนั้นก็คือ Janet Yellen รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาคนนี้นี่เองค่ะ ซึ่งบลูมเบิร์กนะคะพาดหัวข่าวเลยค่ะว่า Janet Yellen รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาคนนี้นะคะ ไม่พอใจเลยกับการที่อุตสาหกรรมของจีนนั้นโต โตแบบโตเร็ว โตแบบโตแรงแรงชนิดที่แบบไม่แฟร์ค่ะ เพราะ Janet Yellen บอกว่าไม่มีรัฐบาลประเทศไหนหรอกนะคะ ที่เขาสนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศตัวเองมากขนาดนี้ จีนคือประเทศที่รัฐบาลเขาสนับสนุนอุตสาหกรรมแบบมากที่สุดที่สุดในโลกไปเลยค่ะ ซึ่ง Janet Yellen ก็บอกว่ามันจะทำให้โรงงานอุตสาหกรรมของจีนนะ เขาได้รับแรงสนับสนุนเยอะใช่ไหม เขาก็จะสามารถผลิตสินค้าออกมาได้ในราคาที่ต้นทุนต่ำกว่าที่อื่น เขาผลิตออกมาได้ถูกกว่าที่อื่น แล้วเขาก็ผลิตออกมาได้เยอะกว่าที่อื่นด้วย แล้วพอไอ้สินค้าเหล่านี้มันถูกส่งออกไปนอกจีนส่งออกไปในโลก ซึ่งเยอะมากๆเลยนะ มันก็จะไปกดดันราคาสินค้าประเภทเดียวกันให้มันต่ำลง แล้วมันก็จะทำให้ประเทศอื่นเนี่ยเขาแข่งขันไม่แฟร์เขาสู้ไม่ได้หลักๆ แล้วก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นแหละค่ะที่เขาบอกว่าไม่แฟร์เลย สู้ไม่ได้เลย ซึ่งถามว่าเอาจริงๆนะประเทศจีนเขาก็เป็นประเทศที่ผลิตสินค้าอุตสาหกรรมค้าขายมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วตั้งแต่เขาเริ่มเปิดประเทศแล้วใช่ป่ะเคยเล่าไปในตัวหุ้นจีนก่อนหน้านี้ ว่าประเทศจีนเนี่ยผลิตสินค้าอุตสาหกรรมมาตั้งนานแล้ว ซึ่งจีนก็คือโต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 แล้วก็โตแบบโตใหญ่มากเลยใช่ไหมจนกระทั่งเมื่อปีแถวแถว 2017-2018 นะ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เคยประกาศ trade war กับจีน จำได้ไหมก็ไม่อยากให้จีนแบบมีความได้เปรียบในทางการค้าไปมากกว่านี้แล้ว ซึ่งตอนนั้นนะทรัมป์อ่ะเขาบอกว่าจีนอ่ะทำทุกอย่างเลยทำให้ค่าเงินตัวเองอ่อน ซึ่งทรัมป์เรียกไอ้ช่วงที่เวลาจีนทำให้ค่าเงินของตัวเองอ่อนตอนนั้นนะเรียกว่า artificial low หรือว่า low แบบปลอมๆค่ะ เพราะว่าให้รัฐบาลแบบ manipulate ค่าเงินน่ะแล้วก็ไม่เป็นไปตามกลไกการแข่งขัน แล้วพอค่าเงินอ่อนจีนก็ได้เปรียบทางการค้าใช่ไหมเหมือนกันกับคราวนี้ Janet Yellen บอกว่าจีนน่ะรัฐบาลสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมมากเกินไป แต่เอาจริงๆนะตั้งแต่ปี 2017-2018 ตอนนั้นที่ประกาศ trade war กันไปเรียบร้อยแล้วอ่ะก็อยู่นิ่งๆทรงๆกันมาตั้งนานใช่ป่ะ รู้ไหมว่าทำไมอยู่ๆสหรัฐอเมริกาถึงจะเพิ่งมาปรี๊ดว่าแบบเฮ้ยเศรษฐกิจจีนโตแบบนี้ไม่โอเคกับอเมริกาเลยนะ มันเป็นเพราะว่าอุตสาหกรรมของจีนที่กำลังโตแบบ ฮวบฮาบเลยเนี่ยนะคะ คืออุตสาหกรรมประเภท High Technology และนี่ก็คือการเหยียบเท้าของสหรัฐอเมริกาแบบเต็มๆเลยคือการทับซ้อนของการตลาดกันนะคะ เพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาทุกคนรู้ดีว่าตลาดหุ้นอเมริกาปีที่ผ่านมาที่โตแบบบวก 25% มันบวกมาได้จากอะไร มันบวกมาได้จาก Magnificent Seven ก็คือหุ้นเทคนางฟ้า 7 ตัวค่ะ Microsoft Google Apple Nvidia อะไรแบบนี้ก็คือหุ้นเทคหมดเลยที่เป็นคนลากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาให้ขึ้นมา แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เนิ่นนานมาแล้วว่าอเมริกาเป็นประเทศเดียวในโลกเลยนะ ที่มี High Technology แบบแท้จริง แล้วก็สร้างแบบอาณาจักรได้ใหญ่โตจริงๆ ยังไม่มีประเทศอื่นที่ทำได้แบบสหรัฐอเมริกาเลยแบบมีซิลิคอนวัลเลย์มีนักลงทุนมาลงเงินให้อะไรมากมายขนาดนี้ แต่วันนี้จีนเขาทำได้ค่ะ เขากำลังจะทำได้เยอะกว่านี้ด้วยสหรัฐอเมริกาก็เลยไม่พอใจ เราไปดูกราฟนี้กันนะคะ คือกราฟภาคส่วนอุตสาหกรรมของจีนค่ะ ว่ามันโตเร็วขึ้น โตมาต่อเนื่องใช่ไหม แล้วมันก็แบบเกือบจะตั้งฉากเลยตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาจนถึงตอนนี้ก็คือขึ้นโตเร็วมากๆ และจีนก็ยังประกาศด้วยว่าภายในปี 2030 จีนจะเป็นผู้นำทางด้าน High Technology ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Humanoid Robot นะคะ AI อาจจะชิปด้วยก็ได้ EV Solar และนี่ก็คือเหยียบพื้นที่ของอเมริกาหมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดใครติดตามเรื่องข่าวการเงินว่าจีนเนี่ยเขามีปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ของเขาอ่ะมันล้มก็คือตั้งแต่ Evergrande Country Garden ที่มันล้มระเนระนาดลงมา แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่ามันจะลากเศรษฐกิจจีนอ่ะให้มันแย่ต่อลงไปด้วย เพราะว่าไออสังหาริมทรัพย์ที่มันเป็นฟองสบู่แล้วมันแบบ collapse ลงมาเนี่ยมันลากตลาดหุ้นจีนลงมาเละเทะเลยนะ แล้วก็ตั้งแต่ 3 ปีติดกันอ่ะตึงตึงตึงตลาดหุ้นจีนคือร่วงยับ แล้วก็ทำให้เงินทุนที่ไหลเข้าประเทศจีนก็คือลงแบบลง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 จนติดลบเลยอ่ะแม้กระทั่ง FDI Foreign Direct Investment ก็คือลงมาแบบแทบติดฟลอร์เลย แต่อย่างที่เคยบอกไปในหุ้นจีนนั่นแหละค่ะ ว่าประเทศจีนเขาเป็นประเทศที่มีไพ่ลับ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าจีนมีเงินหรือไม่มีเงิน หรือมีเงินมากขนาดไหนที่เป็นกระสุนทางการเงินของเขาอยู่นะ เพราะว่าขนาดตอนที่หุ้นเขาร่วงแหลกเลยนะคะ ในปี 2023 อ่ะ ค่าเงินหยวนมัน stable ค่ะ เพราะว่ารัฐบาลจีนเขาตรึงค่าเงินเอาไว้ เนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือกราฟของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศตอนที่ตรึงค่าเงินอ่ะมันร่วงลงไปติดฟลอร์เลยใช่ป่ะ แต่พอปี 2024 แท่งแบบปึ้งปึ้งขึ้นมามาจากไหนครับ จากที่เงินทุนสำรองร่วงติดฟลอร์ไปขนาดนั้น แล้วขึ้นมาเป็นแท่งสูงขนาดนี้ จนกระทั่งบูมเบิร์กรายงานเลยว่า เป็นเงินทุนสำรองที่แบบเข้ามาอย่างต้องสงสัยถึง 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ เมื่อกี้พูดถึงว่าอสังหาริมทรัพย์ของจีนมันล้มใช่ปะใช่ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยกับการที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีนอ่ะมันขยับขึ้นมาค่ะ ก็คือ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเริ่ม collapse ให้เห็นชัดเจนตั้งแต่ปี 2020 ใช่ไหม ภาคอุตสาหกรรมก็ผงกหัวตั้งแต่ปี 2020 มาแล้วเหมือนกันค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ดูจากกราฟนี้ค่ะว่ารายได้ที่ภาคอุตสาหกรรมด้านไฮเทคโนโลยีทำได้เนี่ยก็คือเส้นสีเหลืองมันผงกหัวขึ้น ตอนนี้เส้นสีเหลืองก็คือภาคอุตสาหกรรมไฮเทคโนโลยีทำรายได้อยู่ที่ 14.3% ต่อ GDP เกือบจะขึ้นไปเท่าอสังหาริมทรัพย์เส้นสีดำแล้วเห็นไหม และที่สำคัญนะที่เห็นชัดๆเลยว่าจีนกำลังให้ความสำคัญนะเบนหัวมาที่ภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะไฮเทคโนโลยีก็คือเงินกู้ดูเลยภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับเงินกู้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือภาคอุตสาหกรรม High Technology ค่ะ จะเห็นว่าถ้าเทียบกันกับปี 2016 นะ อุตสาหกรรม High Technology ของจีนเนี่ยเขาได้รับอนุมัติเงินกู้มากขึ้นถึง 7 เท่า เส้นรองลงมาคือภาค service ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ที่สำคัญอ่านดูอันนี้ สีชมพูล่างสุดนี่ก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ที่ปีนี้ไม่ค่อยได้รับเงินกู้ขนาดนั้น เพราะว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมสำคัญของจีนอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพอบอกว่าเนี่ยตอนนี้จีนติดกับดักอสังหาก็เห็นได้ชัดเจนว่านี่แหละคือแผนใหม่ของจีนก็คือภาคอุตสาหกรรมไฮเทคโนโลยีอ่ะแล้วถามว่าอุตสาหกรรมไฮเทคโนโลยีของจีนนะเขาเน้นไปที่อะไรบ้างใช่ปะก็มีนี่เลย EV รถ EV ของจีนเนี่ยถูกดีหรือเปล่าไม่รู้สวยแล้วก็ขายได้เยอะด้วยคือ BYD แบบ ชนะ Tesla ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีรถ EV ของจีนอีกหลายยี่ห้อเลยที่เตรียมจะปล่อยออกมา แล้วมันราคาถูกจริงๆนะ แต่อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้น อันนี้นอกเรื่องนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าการลงทุนหรือว่าการจะซื้อรถ EV อ่ะอาจจะถ้าไม่รีบนะ รอสักหน่อยก็ได้ รอให้แบบสงครามราคามันแบบ stable กว่านี้แล้วค่อยเข้าไปซื้อดีไหมไม่งั้นซื้อมาตอนนี้ราคาก็ตกตกตกคิดถึงสภาพคนที่ซื้อ Tesla มาเป็นคนแรกๆดิป่านนี้ Tesla ก็คือราคาแบบ <gasps> ยับเยิน และอีกอันนึงที่จีนเขาก็เน้นก็คือแบตเตอรี่ และอันนี้นะคะทรายมีตัวอย่างเลยก็คือโซล่าเซลล์ค่ะ แผงโซล่าเซลล์นะ ไอตัวนี้แหละที่มันเป็นตัวอย่างชัดๆเลยที่ Janet Yellen พูดถึงว่าพอจีนเนี่ยผลิตได้เยอะและผลิตได้ถูกมันไปกดราคาของประเทศอื่นเขาค่ะ ก็คือไอตัวโซล่าเวเฟอร์นะ เมื่อ 1 ปีที่แล้วเนี่ยโซล่าเวเฟอร์เนี่ยราคาอยู่ที่ 1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่พอผ่านมาปี 2024 เนี่ยจีนผลิตได้เยอะและผลิตได้ถูกค่ะทำให้ราคามันลงไปถึง 80% ว้าวโซลาร์เซลล์ 80% เหลือแค่ 20 เซนต์เท่านั้นเองค่ะ Janet Yellen ก็เลยออกมาบอกตรงนี้นะคะว่านี่แหละคือจุดที่มัน hurt บริษัทในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปด้วย เพราะว่า ในอเมริกามันไม่มีใครสู้ได้เลยค่ะกับศักยภาพการแข่งขันนี้ของจีน และ Janet Yellen ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกานะที่แบบไม่พอใจกับการที่รัฐบาลจีนสนับสนุนอุตสาหกรรมของตัวเองมากขนาดนี้ EU ก็ไม่พอใจค่ะ ล่าสุดนะ EU มีการยื่นขอตรวจสอบว่าเงินสนับสนุนจากรัฐบาลจีนให้กับภาคอุตสาหกรรม EV ของจีนนั้นนะมันถูกกฎหมายหรือเปล่าแบบต้องการตรวจสอบ มันจะตรวจได้จริงๆเหรอ ขอตรวจจีนเนี่ยนะทุกคนฟังข้อมูลนี้แล้วคิดว่ายังไงบ้างคะ คิดว่าการที่เศรษฐกิจจีนโตอ่ะมันเป็นภัยต่อโลกจริงหรือเปล่า หรือว่ามันก็เป็นเรื่องของเขา หรือว่าเราควรจะทำยังไง ที่แน่ๆเราจะต้องจับตามองให้ดีเลยนะคะว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเขาเริ่มไม่พอใจกับอุตสาหกรรมของจีนที่มันแบบโตเร็วโตแรงแบบเนี้ยแล้วไปทับซ้อนกับภาคไฮเทคโนโลยีของเขาอ่ะมันจะมี Trade War ภาค 2 เข้าฉายอีกหรือเปล่า ติดตามเรื่องราวการเงินกับ Sai ได้ที่ช่อง Money Monster นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ